The Moon Witchery สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิป random เกี่ยวกับความรักเนาะ ประจำวันที่ 18 นะคะ ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นไงบ้างนะคะ ของคนเกิดแต่ละวันนะคะ อิมไม่ได้ทำหลายอาทิตย์เลยพอดี ไปเที่ยวนะคะ ไม่มีเวลาทำเลยนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคนเกิดวันจันทร์กันก่อนเลยนะคะ อิมก็จะเปิดแบบสั้นๆนะ โดยรวมนะคะ เนาะโอเค ดวงความรักคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ประจำวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นไงบ้างนะคะ ขอ 3 ใบนะคะ Queen of Cups ค่ะ 3 เหรียญ เอ้ย 3 ดาบ <laughs> แล้วก็ราชาไม้นะคะ 3 ดาบคืออะไรก่อน คนเกิดวันจันทร์นะคะ อาทิตย์นี้ คุณนึกถึงใครอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีความรัก มีความ นึกถึงอยู่เสมอยังรัก อยู่นะคะ ถึงแม้จะพังจะจบ จะเป็นรักสามเศร้ารักซ้อนหรือผิดหวังเสียใจกันไปแล้วก็ตามนะคะ เดี๋ยวคุณกับเขาจะได้วนกลับมาใหม่นะคะ เพราะยังมี passion ยังต้องการกันอยู่นะคะ นะ ก็จะประมาณนี้สัปดาห์นี้นะคะ อิมขอแบบสั้นๆเนาะ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ดวงความรักคนเกิดวันอังคารค่ะ ประจำวันที่ 18 นะคะ ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นไงบ้างนะคะ ขอ 3 ใบเนาะ ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ 10 ไม้ ราชินีเหรียญ แล้วก็อัศวินถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ ความรักของคุณอาจจะต้องแบก ต้องเหนื่อย ต้องพยายาม ต้องอดทนนะคะ แต่ก็ยังอยากจะไปต่อ เพราะว่ายังหนักแน่น ยังรู้สึกนึกถึง แล้วก็ยังอยากมีอยู่ ยังมี passion ยังรัก ยังอยากลุยต่อในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าจะต้องเหนื่อยอดทนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังอยากที่จะพยายามกันไปต่อนะคะ คนเกิดวันอังคารก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันพุธ ดวงความรักคนเกิดวันพุธค่ะ ประจำวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นไงบ้างนะคะ อิมขอ 3 ใบความรักคนเกิดวันพุธค่ะ ราชาไม้นะคะ 10 ดาบค่ะ แล้วก็10 ถ้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้วนะคะ คบกันแล้ว อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็ยังมี passion กันอยู่ ยังต้องการกันอยู่ แต่ใครสักคนหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คนอาจจะเข้าหาเยอะนะคะ อาจจะทำให้เจ็บปวดเสียใจ อาจจะมีเรื่องของรักซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่ เป็นรักสามเศร้าเข้ามาได้นะคะ ก็ทำให้คุณกับเขามีความเจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้นมากๆเลยนะคะ พยายามเอาชนะกัน พยายามที่จะไฟท์กัน พยายามที่จะแบบ อิ่มรู้สึกถึงการทะเลาะกันมากๆ แต่ใครสักคนเดี๋ยวจะเข้าหาเพื่องอนะคะ เพื่อขอคืนดีเนาะ ความสัมพันธ์มันอาจจะถึงขั้นจบสิ้นนะคะ แต่จบไปเพื่อมีความสุขอะค่ะ เหมือนเลิกกัน เพราะว่าอยู่กันไปก็อาจจะ ไม่ได้เป็นที่ต้องการ ก็จะอาจจะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปใช้ชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมอคิดว่า นะก็จะประมาณนี้เหมือนเลิกไปเพื่อมีความสุข ให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะคะ โอเคต่อไปคนเกิดวันพฤหัสเนาะ ดวงความรักคนเกิดวันพฤหัสค่ะใช่ไหมพฤหัสเนาะ <laughs> ประจำวันที่18นะคะถึง24พฤศจิกายนนะคะ2567ดวงความรักคนเกิดวันพฤหัสเป็นไงบ้างหมอไม่เรื่องวันพุธเนาะเมื่อกี้วันพุธเนาะดวงความรักคนเกิดวันพฤหัสเป็นไงบ้างคะ3ใบเนาะอันนี้อาจจะเป็นอันนี้เป็นไพ่พิเศษนะคะหมอคิดว่าเป็นไพ่ที่ สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยมั่งคั่งสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวหมอขอ1ใบกับ3ไม้หน่อยคนเกิดวันพฤหัสคืออะไร8ถ้วย8ถ้วยคือ The Tower The Tower คือ9เหรียญ <coughs> ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะคุณอาจจะโฟกัสเรื่องการงานอาชีพความมั่นคงความมั่งคั่งเรื่องการเงิน เงินทองมากกว่าความรักนะคะ มีการวางแผนการใช้ชีวิตมีการคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ใน อาจจะไปสานสัมพันธ์กับคนที่ทำงานด้วยกันนะคะประมาณนั้นนะมีการคุยพูดจาอะไรกันอยู่ เหมือนคุณ พยายามมองไปในอนาคตข้างหน้ามีการวางแผนอะไรสักอย่างหรือคือคุณอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะพังจบกันไปทะเลาะกันไปอะค่ะ คือหมอรู้สึกว่าคุณ เคยมีใครสักคนหนึ่งอยู่แต่ว่าจบไปแล้วเพราะว่าคุณ อยู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยแล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบความมั่นคงของคุณเนี่ยอาจจะทำให้ต้องเลิกต้องจบกันไปนะคะก็จะประมาณนี้อาทิตย์นี้นะคะ โอเคต่อไปค่ะคนเกิดวันศุกร์เนาะ ดวงความรักคนเกิดวันศุกร์ค่ะประจำวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นไงในบ้างนะคะอิมขอ3ใบเนาะ ราชาไม้ค่ะ2ไม้ค่ะแล้วก็9ดาบนะคะ2ไม้คืออะไรเนาะ9ดาบคืออะไรแฮงแมนคืออะไร5ถ้วยคืออะไร อิมรู้สึกว่าคุณโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักหน้าที่ความรับผิดชอบการงานนะคะชีวิตของตัวคุณเองนะคะคุณมีการวางแผนจัดการชีวิต ถึงแม้ว่าจะต้องรู้สึกแย่อึดอัดรู้สึก ถูกจองจำในความรู้สึกแย่ๆแต่คุณก็จะพยายามไปให้ได้นะคะเหมือนคุณจะพยายามมองไปข้างหน้าให้ได้ในเรื่องของการงานการเงินโฟกัสที่จุดนี้มากกว่า เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมาก่อนนะคะเครียดคิดมากเป็นกังวลเรื่องราวในอดีตนะคะ5ถ้วย ทำให้คุณเป็นทุกข์ไม่สบายใจเศร้า เศร้ามากๆเลยนะคะแล้วคุณก็ยังลืมไม่ได้นะคะแต่คุณพยายามให้โอกาสตัวเองให้โอกาสที่จะเริ่มใหม่อยู่นะคะคุณเหมือนคุณตอนนี้ไปโฟกัสที่ การงานการเงินซะมากกว่านะคะพยายามลืมเรื่องราวเก่าๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคต่อไปคนเกิดวันเสาร์จ้า ดวงความรักคนเกิดวันเสาร์ค่ะประจำวันที่ 18-24 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นไงบ้างนะคะอิมขอ3ใบความรักคนเกิดวันเสาร์เนาะถ้าหมอพูดเร็วเนี่ยก็ไปปรับ speed ได้นะคะมันมีตัวปรับอยู่ถ้าพูดช้าก็ปรับได้เหมือนกันเนาะ6เหรียญค่ะราชินีถ้วยแล้วก็3เหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะทั้งในเรื่องความรู้สึกหรือผลประโยชน์ทั้งเรื่องการงานการเงินหรือชีวิตความเป็นอยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะ มีใครคนหนึ่งให้คนหนึ่งมากกว่าคนหนึ่งรอรับอยู่เสมอนะคะเพราะว่ายังรักเพราะว่ารักและดูแลนะคะเอาใจใส่ เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยคือรักมากก็ดูแลเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุ่มสุดตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวจะมีการพูดคุยวางแผนอะไรกันอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตการเงิน อะไรอย่างเงี้ยแต่อิ่มรู้สึกว่าคุณอาจจะให้เขาเยอะอาจจะมีเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องหมอคิดว่าคุณให้เงินเปย์เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้อะไรคุณก็ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะยอมมากนะคะ ยอมทั้งๆที่คุณเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนแกร่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณยอมนะคะเพราะว่าคุณอยากรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ คนเกิดวันเสาร์เนาะ โอเคต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ โปรโมชั่นวันเดือนพฤศจิกามีนะคะอย่าลืมแล้วก็รบกวนเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้หมอด้วยนะโอเคความรักคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะประจำวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 จะเป็นไงบ้างนะคะหมอขอ3ใบเนาะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะอัศวินถ้วยค่ะ ราชินีดาบแล้วก็ อัศวินไม้ คุณเป็นคนเก่งเนาะดุเด็ดเผ็ดมันมากนะคะ <laughs> เป็นคนดูแบบน่ากลัวหน่อยๆนะคะแล้วก็แต่ว่าเป็นคนที่ เป็นคนดุที่แบบ ดูดีอะค่ะแล้วก็คนน่าจะเข้าหาเยอะช่วงนี้คุณอาจจะ popular นะคะคนเข้าหาเยอะเป็นคนแบบอายุน้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยจะเข้าหามีคนมาติดต่อมาชอบพอคุณ เป็นทั้งมีทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่านะคะจะกลับมาหาคุณนะ เข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์เข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นู่นให้นี่มาเปย์คุณด้วยนะบางครั้งบางคนนะคะโอเคนี่คือดวงความรักนะคะประจำวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2567 นะคะของคนเกิดตั้งแต่ แต่ละวันเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ